ในฐานะที่ผมเป็นฝ่ายการเมืองแล้วก็เป็นหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ ตอนที่ผมเริ่มทำพรรคนี้กับคุณเอกนัฏซึ่งเป็นในอีกหมวกหนึ่งคือเลขาธิการพรรคผมเนี่ย เราก็คุยกันครับว่าวันนี้เรามักจะได้ยินคำว่าปฏิรูป ปฏิรูปนู่นปฏิรูปนี่ แต่สำหรับผมกับคุณเอกนัฏที่คุยกันเนี่ย เราคิดว่าหลายเรื่องมันเลยคำว่าปฏิรูป แค่ปฏิรูปมันไม่พอ มันต้องรื้อทิ้งเลย หลายเรื่องหลายอย่างในประเทศนี้ มันต้องรื้อทิ้ง ระบบราชการที่อืดอาดทำให้ภาคประชาชนเกิดปัญหาในการดำรงชีวิต จะเปิดร้านอาหารทีนึงเนี่ยไม่รู้จะได้ใบอนุญาตเมื่อไหร่ ไปกี่กระทรวง ไปกี่หน่วยงาน เรื่องแค่นี้ทำไมไม่เปลี่ยน ในขณะที่บอก disruption มาเยอะแยะไปหมด เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่รื้อระบบแบบนี้ทิ้ง สังคมก็จะทำให้ข้างหนึ่งไปไกลอีกข้างหนึ่งถูกถ่วง รื้อตรงนี้เราก็ต้องรื้อระบบราชการ เมื่อรื้อสิ่งเหล่านี้ออกไปได้ มันก็จะปลดพันธนาการชีวิตหลายเรื่องออกไป การทำธุรกิจการดำรงชีวิตมันก็จะง่ายขึ้น มันก็ลดภาระอะไรต่างๆของเรา แล้วก็จะทำให้ชีวิตมันดีขึ้น สร้างสิ่งที่ดีกับการดำรงชีวิตนี่คือความเป็นมาของคำว่ารื้อลดปลดสร้าง พอผมมาเป็นรัฐมนตรีพลังงาน ผมไม่เคยอยู่ในด้านของพลังงานมาก่อน รู้บ้างแต่ไม่รู้ไม่ลึกว่ามันคืออะไร เมื่อก่อนก็ถามเหมือนที่คนอื่นเขาถามว่า ทำไมต้อง ขายน้ำมันในประเทศไทยเนี่ย ทำไมต้องอ้างอิงราคาสิงคโปร์ทุกคนก็บอกทำไมต้องอ้างอิงราคาสิงคโปร์ผมคิดว่าคำถามนี้ก็เป็นคำถามที่ทุกคนควรจะนั่งคิดเหมือนกันเหมือนกับผมในอดีต แต่วันนี้ผมรู้แล้วว่าทำไมต้องอ้างอิงสิงคโปร์ ท่านรู้ไหมครับว่าทำไมต้องอ้างอิงสิงคโปร์เพราะว่าทุกอย่างต้องเริ่มต้นไงถ้าไม่มีจุดเริ่มต้นก็ไม่รู้ว่าจะเดินหน้าต่อไปยังไง ถ้าเราไม่รู้ว่าราคาน้ำมัน เริ่มต้นที่ตรงไหน แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าจะเก็บภาษียังไง เมื่อเราไม่รู้จะเก็บภาษียังไง เราก็ไม่รู้ว่าราคามันจะต้องบวกบวกบวกกับอะไร แล้วไปเป็นราคาที่หน้าปั๊มเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นก็เลยไปอ้างอิงราคาสิงคโปร์เพื่อมาเป็นราคาเริ่มต้นเท่านั้นเองอ้าวแล้วทำไมอ้างอิงสิงคโปร์ เพราะไม่เคยรู้ว่าที่เขาผลิตน้ำมันในประเทศไทยเนี่ยต้นทุนเขาเท่าไหร่อ้าวทำไมไม่เคยรู้ เพราะเขาไม่ให้บอกเป็นความลับ มันไปได้ไหมครับ แต่เป็นไปแล้ว ก็เป็นกันมาแบบนี้แหละครับจนผมมาเป็นรัฐมนตรี ผมก็คิดว่าไปแบบนี้ไม่ได้ ก็เลยหาช่องทางจนออกประกาศครั้งแรก ให้ผู้ประกอบการค้าน้ำมัน ต้องแจ้งต้นทุนราคาน้ำมันให้กระทรวงพลังงานได้ทราบ เป็นครั้งแรก ในรอบกี่ปีลองนับดูกันแล้วกันนะครับ ที่ท่านจ่ายน้ำมันกันมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ เมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมาปี 67 ไม่กี่เดือนนี่เองครับ เพิ่งทราบว่าต้นทุนเขาเป็นยังไง ราคาเขาเป็นยังไง ผมก็จะไม่พูดละเอียดตรงนี้ แต่ทำให้ผม เข้าใจมากขึ้นถึงสิ่งที่ผมคุยกับท่านเลขาธิการพรรควันนี้เป็นรัฐมนตรีอุตสาหกรรมว่าต้องรื้อทิ้งถ้าระบบน้ำมันยังเป็นอยู่แบบนี้เราจะถูกเอาเปรียบประชาชนคนไทยทั้งประเทศจะถูกเอาเปรียบเพราะเราไม่เคยรู้ต้นทุนแต่ต้องไปอ้างต้นทุนประเทศอื่น นี่เป็นเรื่องที่หนึ่งถ้าเราไม่รื้อระบบนี้ เราต้องจ่ายค่าน้ำมันที่แพง โดยที่เราไม่รู้ว่าคืออะไรเรื่องที่สอง ทำไมน้ำมันแพงที่น้ำมันแพงเพราะว่าเนื้อน้ำมันแพงแท้ๆหรือว่ามันเป็นแพงเพราะอะไรนะบางคนก็บอกทำไมที่นู่นถูกที่นี่แพง เท่ากันหมดครับ20กว่าบาทเท่ากันหมดทั่วโลกแม้แต่ในซาอุดิอาระเบียแต่ที่แต่ละประเทศต่างกันเพราะนโยบายรัฐบาลเก็บภาษีเก็บนู่นเก็บนี่บวกนั่น40บาทที่ท่านจ่ายเนี่ยเป็นเนื้อน้ำมันแค่20กว่าบาทเท่านั้นเองที่เหลือไม่ใช่เลยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สองที่ต้องมานั่งคิดทำยังไงจะต้องมีรายได้เข้ามาแต่ทำยังไงไม่ให้เป็นภาระกับประชาชน เรื่องที่สาม เขาบอกว่าต้องวางระบบเพื่อให้ตรึงราคาให้กับพี่น้องประชาชนแต่จะตรึงยังไงอ่ะเพราะว่าถ้าเราบอกขายเท่านี้เขาก็อ้างว่าเขาขาดทุนที่ผ่านมาตั้งแต่ปี2516นี่ก็51ปี ก็เลยเกิดกองทุนน้ำมันขึ้นมากองทุนน้ำมันเนี่ยเกิดตั้งขึ้นมาแล้วก็เอาเงินจากกองทุนน้ำมันเนี่ย ไปชดเชยให้ผู้ค้าน้ำมันอย่าง ดีเซล เราบอกวันนี้ตรึงไว้33บาทถ้าเลย33บาทเขาก็บอกเขาขาดทุนเราบอกให้ได้ให้ขาย33บาทเพราะฉะนั้นส่วนเกินต้องเอาเงินจากกองทุนเนี่ยไปคืนเขาแต่ว่าทุกวันนี้ระบบก็ผิดนะเพราะว่าให้บอกให้คืนค่าน้ำมันนะแต่ว่าไอ้ที่เรามาคิดกันวันนี้ไปคิดราคาที่หน้าปั๊มราคาหน้าปั๊มเนี่ยมันคือราคาตั้งแต่เนื้อน้ำมันบวกภาษีบวกอะไรที่ผมบอกไงสรุปแล้วไปชดเชยผสมภาษีคืนเขาหมดเลย เป็นมา51ปี แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทยที่อีก2ปีจะหมดเงื่อนไขนี้คือกระทรวงพลังงานมีหน้าที่ดูแลน้ำมันให้ถูก เพราะฉะนั้นในอดีตก็เลยคิดว่าน้ำมันแพงพวก น้ำมันอย่างอื่นถูกเช่น เอทานอลเอามาผสมเบนซิน นะ น้ำมันปาล์มเอามาผสมดีเซลก็จะได้เอาของถูกมาผสมของแพงได้ปริมาณมากขึ้นก็ผสมอย่างนี้มาครับตั้งจนวันนี้ กลายเป็นว่าของเหล่านั้นแพงกว่าน้ำมัน2เท่าตัวก็เลยเป็นส่วนที่ทำให้ประเทศไทยมีเนื้อน้ำมันแพงกว่าที่อื่นหนึ่งเพราะเอาของแพงมาผสม แต่ก็ต้องทำตรงนี้ไปก่อนเพราะว่ามีผลกระทบต่อเกษตรกร เห็นไหมครับว่า ในระบบของ พลังงานเอาเฉพาะน้ำมันก่อนเนี่ย มันถึงเวลาที่ต้องรื้อแต่ทั้งหมดเนี่ยไม่น่าเชื่อ ประเทศไทยไม่มีสำรองน้ำมันของประเทศนะครับผมก็เพิ่งรู้ประเทศเราเนี่ย ท่าน ผู้แทนจากกองทัพเรือนั่งอยู่เนี่ย ถามว่าเรือเนี่ยใช้น้ำมันเติมป่ะอากาศยานใช้น้ำมันเติมไหม เวลาจะเติมต้องไปแวะปั๊มป่ะ มันของหลวงทั้งนั้น เพราะฉะนั้น ประเทศมันต้องมี น้ำมันสำรองของประเทศ ซึ่งประเทศหลักๆทั่วประเทศทั่วโลกเขามีทั้งนั้น ขั้นต่ำ90 วัน ประเทศไทยใช้น้ำมันวันละ100 กว่าล้านลิตร แปลว่าต้องมีสำรองน้ำมันประมาณ 9,000 ล้านลิตรเป็นขั้นต่ำ90 วัน แต่ไม่มี คนบอกมี โอ้ยท่านรองนายกท่านรัฐมนตรีพลังงานพูดได้ไงไม่มี มีครับ แต่ที่มีอยู่น่ะไม่ใช่ของเราของผู้ค้าขายครับ ที่ผมพูดเนี่ยผมพูดถึงน้ำมันสำรองที่เป็นของรัฐของประเทศของประชาชนที่เอาไว้ใช้เพื่อประเทศ ไอ้ที่สำรองมีวันนี้มีอยู่ประมาณ 25 วัน แต่เป็นสำรองของปตท.เป็นสำรองของอันเนี้ยบางจากของบริษัทโรงกลั่นมีอยู่ไม่กี่บริษัทเนี่ยไม่ใช่ของเรา แต่ของเราเองไม่มี ตอนแรกผมมาดำรงตำแหน่งโอ้โหไปหาน้ำมันถูก ติดต่อนู่นติดต่อนี่ อ้าวสรุปแล้วใครซื้อเนี่ยเราไปหาน้ำมันถูกอ๋อเดี๋ยวให้ปตท.ไปซื้ออ้าวเขาก็มาขายแพงอีกไอเรานึกว่าจะไปซื้อมาเข้าคลังหลวงไม่มีเห็นไหม เนี่ย ระบบแบบนี้มันแค่ปฏิรูปมันไม่พอ และไอ้เงินที่เราจ่ายทุกบาทค่าน้ำมัน นะครับที่เราจ่ายอยู่เนี่ยส่วนหนึ่งในนั้นเนี่ยน้ำมันเบนซินเนี่ย4 บาทกว่านะในน้ำมันเบนซินนะจ่ายไปเข้ากองทุนน้ำมัน ที่ผมบอกเอามาชดเชย อ้าวแต่ความเป็นมากองทุนน้ำมันเขาบอกว่าไอ้คนจ่ายต้องเป็น ผู้ค้าไม่ใช่ประชาชน เขาบอกอย่างนั้น ก็ยังงงอยู่แล้วทำไมมันไปอยู่ในราคาน้ำมันที่ท่านเติมได้อะ ก็ในเมื่อกฎหมายบอกผู้ค้าเป็นคนจ่าย เห็นไหม อยู่กันมา50 ปีเป็นอย่างน้อยแบบนี้ แค่นี้มันไม่ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมกำลังทำอีกอันหนึ่งสำหรับประเทศคือสร้างคลังน้ำมันสำรองของประเทศ ภาษาอังกฤษเหมือนงานวันนี้เขาเรียก Strategic Petroleum Reserve ก็คือ SPR เพื่อเป็นระบบสำรองของประเทศ ระบบสำรองของประเทศตัวนี้ ผมจะใช้ เพื่อประชาชน อันที่หนึ่งเพื่อเป็นความมั่นคงของประเทศ แต่น้ำมันเนี่ยมันเก็บนานๆมันจะมีอาการบูดเรามีทั้งน้ำมันดิบและน้ำมันสุก ภาษาผู้ค้าน้ำมันเขาเรียกน้ำมันสำเร็จรูปว่าน้ำมันสุก ไอ้ที่เราเรียกเบนซินดีเซลอะไรเขาเรียกน้ำมันสุก นะครับ แต่น้ำมันดิบคือน้ำมันยังไม่ได้เอามากลั่น ทั้งหมดเนี่ยเก็บไว้นานก็มีปัญหาเพราะฉะนั้น ผม สิ่งที่จะรื้อทิ้งก็คือเรื่องกองทุนน้ำมัน ผมจะเปลี่ยน จากเก็บเงินมาเป็นเก็บน้ำมัน สมมุติว่าอย่างวันนี้ที่ผมบอกว่าลิตรละ40 กว่าบาทเนี่ยเป็นค่ากองทุนน้ำมัน4 บาทกว่านะประมาณ 10% เราจะได้น้ำมันเข้ากองทุนน้ำมันของประเทศวันละ10 กว่าล้านลิตร เดือนหนึ่งก็ประมาณ 300-400 ล้านลิตรเพราะฉะนั้นปีหนึ่งก็จะมีเงินมีน้ำมันแทนเงินเข้ากับกองทุนน้ำมันปีหนึ่ง 3-4 พันล้านลิตรเป็นทรัพย์สินของประเทศเปลี่ยนกองทุนจากหนี้เป็นทรัพย์สิน แล้วก็เอาน้ำมันตัวนี้มา balance ชดเชยคืนกับ ราคาถ้าขาดทุนที่ราคาที่รัฐบาลกำหนดแทน ตรงนี้ก็จะทำให้คนไทยหลุดพ้นจากเรื่องราคาพลังงานที่ต้องขึ้นกับตลาดโลก ผมพูดสั้นๆเพราะมีเวลาน้อยเดี๋ยวรอกฎหมายผมออก อีกเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวข้องที่ผมคิดว่าต้องรื้อทิ้งก็คือว่า ทำไมราคาน้ำมันขึ้นลงทุกวันอ่ะ ผมคิดว่านี่ก็เป็นคำถามที่อยู่ในใจของพี่น้องประชาชนเหมือนกัน ขึ้นลงทุกวันเลย เขาบอกว่า เพราะน้ำมันมันอยู่ในตลาดโลก มันขึ้นลงทุกวัน แต่น้ำมันที่คุณขายวันนี้ที่คุณขึ้นลงวันนี้คุณซื้อมา3 เดือนที่แล้ว มันไม่เกี่ยวกับราคาวันนี้เลย แล้วมันมาขึ้นลงวันนี้ได้ยังไงอ่ะ อ้าว อันที่สองไฟฟ้าผมไม่รู้จะมีเวลาพูดเรื่องไฟฟ้าไหมไฟฟ้าที่เขาเรียกค่า FT พวกเรารู้จักหมดหรอกแต่ส่วนใหญ่ผมเชื่อไม่รู้หรอกคืออะไร FT เนี่ยเปลี่ยนทุก4 เดือน เลยทำให้ราคาไฟฟ้าต้องปรับตัวทุก4 เดือน ถามว่าแล้วมันคืออะไรอ่ะก็คือแก๊สไง วันนี้เราใช้แก๊สเป็นวัตถุดิบหลักในการผลิตไฟฟ้าของประเทศ แก๊สเนี่ยมาจากอ่าวไทยกับพม่านะครับเป็นหลัก อ่าวไทยได้ประมาณ 2,500 ล้านลิตร ล้านลูกบาศก์ฟุต พม่าก็ประมาณ 500-600 แต่เราใช้ประมาณ 5,000 ที่เหลือเอามาแบบ LNG เป็นเขาเรียกแก๊สธรรมชาติเหลวมาทางเรือมาจากตะวันออกกลางมั่งจากนู่นจากนี่มั่ง เนี่ยมันก็เลยรวมเป็นราคาที่ขึ้นลงตามตลาดโลก เพราะฉะนั้นไฟฟ้าที่เอาแก๊สไปผลิตเนี่ยเขาก็เลยต้องปรับราคาตามตลาดโลก แก๊สก็ขึ้นลงครับไม่ได้อาจจะไม่ถี่เหมือนน้ำมันแต่ขึ้นลงเหมือนน้ำมันมีราคาตลาดโลกเหมือนกันแต่ทำไมเขาปรับได้ทุก4 เดือนอ่ะ แล้วทำไมน้ำมันต้องทุกวันอ่ะ ง่ายนิดเดียวเองครับรู้ไหมครับเพราะทำไม เพราะไฟฟ้ามีกฎหมายเขียนไว้ครับ ให้มีคณะกรรมการกำกับดูแล แต่น้ำมันไม่มีครับ เท่านั้นเอง เมื่อน้ำมันไม่มีใครกำกับดูแลก็ตัวใครตัวมันแล้วแต่ผู้ค้าอยากทำอะไรทำตามเชิญ เราอยู่กันมาแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ในระบบของพลังงานถ้าพูดถึง disruption ผมเนี่ยแหละเป็นคน disruption ในระบบพลังงานประเทศไทยตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไป